สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้องดิสนีย์ลูกสาวอุ้มลักขณา แอดมิดด่วน คนบันเทิงแฟนๆแห่ให้กำลังใจ เรียกได้ว่าเริ่มโตเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆ แถมยังฉายแววสวยได้แม่ สำหรับน้องดิสนีย์ลูกสาวสุดที่รักของแม่อุ้มลักขณา เชื่อว่าอนาคตต้องได้เข้าวงการบันเทิงอย่างแน่นอนเลยทีเดียว แต่เมื่อวานนี้เดินเล่นบริเวณรอบบ้านแค่แป๊บเดียว ที่มีแมวจรคลอดลูกไว้ แม่แมวลูกแมววิ่งเล่นกันรอบดิสนีย์แค่เดินไปแป๊บเดียวเอง มาหอบแรงมาก ใจหายมีเสียงหวิดหวิดแม่รีบพ่นยาหอบให้เพราะน้องเคยเป็นหลอดลมอักเสบเมื่อปลายปีที่แล้ว และรีบพาส่งโรงพยาบาลทันที คุณหมอให้ตรวจโควิดทั้งจมูกและคอ พ่นยาขยายหลอดลม เอ็กซเรย์ปอด ทุกอย่างน้องเก่งมากให้ความร่วมมือไม่ร้องเลย จนได้กลับบ้านมานอนจนเที่ยงคืนกว่า หายใจหอบและเหนื่อยไอ แม่เลยพากลับไปโรงพยาบาลอีกรอบเพื่อพ่นยาอีกครั้ง และกลับมาบ้านนอนสบายตัวขึ้น กว่าจะได้นอนก็เกือบตีสอง เอ็นดูหนูที่สุดเลยเป็นเวลาแบบนี้เฉียบพลันมันน่ากลัวมากๆ ตอนแรกๆ พอโดนอะไรที่เขาแพ้กระตุ้นนิดนึง ลูกเขาจะเป็นไวมาก เพราะเคยเป็นมาแล้วและเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วด้วย ทุกวินาทีของแม่คือต้องสังเกตอาการลูกและมีสติ ตัดสินใจอย่างเฉียบพลัน ขอบคุณตัวเองที่พ่นยาให้ลูกทันที ทำให้ไปหาคุณหมออย่างปลอดภัย ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ รู้สึกว่าลูกผิดปกติ ให้รับปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐาน ให้เรารู้ว่าโรคเป็นลูกประจำตัวอะไร แล้วก็ไม่ต้องรอรีอะไรค่ะ รีบนำส่งโรงพยาบาล หาหมอให้ไวที่สุด เพราะทุกวินาทีมันมีค่าจริงๆ ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ยังเพลียจากเมื่อคืนนิดหน่อย ปลุกมาเจ็ดโมงบอกให้เคาะปอดให้ เคาะอยู่หลับๆต่อเลย ขอบคุณคำอวยพรนะคะ ทางทีมงานยังไงก็ขอให้น้องดิสนีย์หายป่วยเร็วๆนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะคนสวย ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ